สวัสดีจ้า มีความรู้สึกว่าเน็ตกากมากเลยอะทุกคนวันนี้ เน็ตกากจุง คุณเจนนี่สวัสดีจ้า ดีจ้า น้องอัมพูน่ารัก <laughs> ป่านนั้นเลยติพี่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่บอย ทำอะไรอยู่ คุณตักมอสวัสดีนะคะ คุณณัฐวุฒิสวัสดีค่ะ <laughs> หนูบ่อ่านผิดนะ สิบอกให้นะ คุณใหม่สวัสดีนะคะ เน็ตค้างไหมอะทุกคน ค้างไหมคะ สวยจริงครับ ขอบคุณนะคะคุณใหม่